ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดี พบเจอกับช่างปั๊กหนองคายนะครับ มาในเวอร์ชั่นภาษาไทยครับผม อ่าวันนี้จะพามาดูฟาร์มไก่นะครับผม ฟาร์มไก่ที่พ่อผมเลี้ยงไว้นะครับสำหรับใครที่กลับมาอยู่บ้านแล้วก็อยากมีธุรกิจมี มีแบบอะไรอะเล็กๆน้อยๆเป็นของตัวเองนะครับกำลังคิดหา รายได้เสริมหาอะไรนะครับ วันนี้ผมมีอีก หนึ่งธุรกิจมาแนะนำนะครับผมนี่ เป็นฟาร์มไก่นะครับ ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ไข่ ไก่พันธุ์ไก่พันธุ์ไข่นะครับ ตัวนี้ ซื้อมาอยู่ ร้อยยี่สิบ ตัวนะครับ ร้อยยี่สิบ ตัวก็ตายไปประมาณ หกเจ็ด ตัว มันเหลืออยู่ประมาณ ร้อยสิบ ตัวนี่แหละ ร้อยสิบ ตัวโดยประมาณได้นะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงเป็นระบบ ระบบน้ำนะครับ เราไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้มันไข่ในรางนะครับ ตัวนี้จะ มีพวกเศษอาหารมีอะไรให้กินด้วย แล้วก็ มีหัวอาหารนะครับ ส่วนไข่นะครับ ส่วนไข่โดยเฉลี่ย ถ้าเฉลี่ยนะครับ ตกอยู่ประมาณวันละ ไม่น้อยกว่า เก้าสิบ นะครับ เพราะปกติพ่อเก็บไปก็จะอยู่ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า ขึ้นนะครับ ตลอดทุกวัน แล้วก็เรามาเฉลี่ยดูนะครับ ไข่เนี่ย ไข่ก็จะฟองใหญ่นะ ปกติเขาเลี้ยงไก่พันธุ์เขาจะไม่ให้ไก่เดินนะครับ เพราะว่ามันจะได้ ผลิตไข่ออกมาได้เต็มที่นะครับ อันนี้เราทำเป็นรังให้มันไข่ อันนี้ไม่ใช่ไข่จริงนะครับ เป็นไข่ปลอม เด้งเลยครับ หุ้ย แตกซะหน่อย นะครับ ก็โดยเฉลี่ย หัวอาหารนะครับ หัวอาหารตกอยู่กระสอบละสี่ร้อยนะครับ บ้านผม กระสอบละสี่ร้อยแล้วทีนี้ กระสอบหนึ่งไก่จะกินได้อยู่สองวันนะครับผม กระสอบหนึ่งไก่กินได้สองวัน แล้วทีนี้เราขายไข่ได้ วันหนึ่งสี่ร้อยบาทนะครับ ขายไข่ได้วันหนึ่งสี่ร้อยบาท ก็หัวอาหารจะ มันจะตกอยู่ สองวัน สองวันต่อสี่ร้อยนะครับ เราก็จะมีเงินเก็บอยู่ประมาณ วันละสองร้อยนะครับ หัวอาหารมันจะถูกวันละสองร้อยเฉลี่ยโดนถูกวันละสองร้อยนะครับ เนี่ยเห็นกล้องไหม กำลังไข่เลยครับเนี่ย เอ้า ไข่แท้ไข่ปลอมไข่ปลอม นะครับ ก็เป็นอะไรที่ที่พอพอจะเลี้ยงไว้เหมือนกันนะครับ ถ้าเขตไหนมีผักตบชวา มีต้นกล้วยเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามาทำอาหารเสริม เป็นอาหารให้เสริมให้เขาได้นะ ที่มีหน่วยสีขาว อันนี้ไข่ปลอม นะครับ ถ้าใครสนใจอยากเลี้ยงก็ลองเลี้ยงดูนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ เริ่มต้นสักร้อยตัวดูนะครับ แล้วก็ เลี้ยงไว้ดูเล่น เปิดเพลง เปิดอะไรให้เขาฟัง ถ้ามีสวนมีอะไรนะครับ อยู่ข้างนอกของผมก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ อยู่ล้อมรอบไปนี่ อันนี้เลี้ยงไว้สวนนะครับ ไม่ได้เลี้ยงไว้ในบ้าน พวกมูลพวกขี้นะครับ เราเอาไปเป็นปุ๋ยหน่อย กองเริ่มเทิม สามารถเอาไปเป็นปุ๋ยใส่นาข้าวในนาอะไรได้นะครับ ก็ไปใส่ผัก เนาะ เอาขี้มันไปใส่ผักใส่หยังได้ครับ กระสอบมันก็เหลือ เอ้า เว้าลาวดีกว่า นะครับ ขี้มันหรือมูลมัน เราก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยนะครับผม แล้วก็ พอเราขายเราเลี้ยงได้ประมาณอายุ มันไข่ได้สองถึงสามปีนะครับ มันหมดอายุไข่มัน เราก็สามารถเอาไปขายตัวได้นะครับ ขายเป็นตัวได้กำไรก็ บางทีก็จะได้เป็นเงินก้อนนะครับผม น้ำเราก็ใส่เป็นถังแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ แรกๆอ่ะเราเดินระบบน้ำมันก็ดูดกินนะครับ มันก็ดูดกินเป็นอยู่นะนี่ เนี่ยนี่นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยก็กินมันก็ดูดจิกกินนะครับ ถ้าต้นทุนน้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปทำ ทำให้มันเป็นรางก็ได้ หรือว่าทำเล้าทำคอกให้มันเล็กๆกว่านี้อีกนิดนึง อย่าให้มันเดินเยอะ อันนี้มันคือมันเดินเยอะเกินไปครับ ที่จริงไก่ต้องเอามาเพิ่มอีกสักห้าสิบหรือร้อยตัวครับ เพราะว่ามันกว้างเกิน พื้นที่มันกว้างเกินอยู่ ตอนนี้งบประมาณยังไม่ค่อยมีนะครับ โอ้จิกกันใหญ่เลย นะครับ พอเลี้ยงเหรียญอยู่นะครับพี่น้อง ก็พอเลี้ยงเหรียญไว้อยู่ พอได้ เป็นค่ากับคงกับข้าว เรา เชื่อว่าทุกคนก็มี เล่น Facebook อยู่แล้วนะครับผม เราได้ไข่เก็บไข่มาก็ อันนี้ผมจะเก็บทุก ห้าโมงแลงนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมก็เก็บแล้วนี่ เดี๋ยวถ้ามีคนเบิ่งหลายเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเก็บไข่ให้เบิ่งก็แล้วกันนะครับ ส่วนมากผมเอาลงแต่ TikTok นะครับ เอาลงแต่ TikTok นี่นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ เป็นร้อยฟองอะครับ เราขายมื้อนึงก็ได้ ได้อยู่เดะครับ พอได้ แก้อยู่ พอได้ค่าเลขอยู่นะครับผม อันนะครับสำหรับที่ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็เลี้ยงลองเบิ่งนะครับเด้อ ใช้พื้นที่บ่หลายนะครับ เลี้ยงไก่นี่ พื้นที่ก็ ประมาณจัก เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ หกเมตร หกคูณหกเมตรนี่ก็ได้แล้วครับ เลี้ยงไก่ได้เป็นร้อยตัวแล้วครับ พื้นที่ประมาณหกเมตรคูณหกเมตรนี่ก็ได้ นะครับ ลองเลี้ยงกันลองเบิ่งนะครับผม ดีอยู่ดอกครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝาก อ๋อ ตอดจังเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ